Hello, teacher and my friend. My name is Patiphan Suwan, code six three one two one zero one nine. Today I would like to present game Singing the Song. วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเรียนรู้เรื่องเพลงประกอบท่าทางนะครับ When singing the song, the student pass together as clap their hands. When the song is over, student a friend August and the teacher ask what is it. เมื่อร้องเพลงนักเรียนจับคู่กันและปรบมือเป็นจังหวะ เมื่อเพลงจบลงนักเรียนจะชี้อวัยวะของเพื่อน และครูจะถามนักเรียนว่าอวัยวะที่เพื่อนชี้นั้น ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษของอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำความรู้จักกับเพลงเนื้อเพลงกันนะครับ เดี๋ยวร้องตามนะครับ Kiri Kanki is my song.
Kiri Kanki is my song.
Sing and dance is all day long.
Sing and dance is all day long.
From my elbow to my wrist.
From my elbow to my wrist.
Here we give up double wrist.
Here we give a double twist.
เดี๋ยวมาร้องพร้อมกันเลยนะครับ สามใต้
Kiri Kanki is my song. Sing and dance is all day long. From my elbow to my wrist. Here we give a double twist.
ขออีกขออีกรอบสามใต้
Kiri Kanki is my song. Sing and dance is all day long. From my elbow to my wrist. Here we give a double twist.
เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกับเกมนะครับ เดี๋ยวให้จับคู่เลยครับ จับคู่แล้วหันหน้าเข้าหากันนะครับเอามือประสาน เดี๋ยวพอจบเพลงแล้วชี้ที่อวัยวะของเพื่อนครับ สามป้าย
Is my song. Sing and dance is all day long. From my elbow to my wrist. Here we give a double twist.
เด็กชายโก้ครับตอนนี้เพื่อนกำลังชี้อวัยวะอะไรของคุณ
โน้ตจมูกครับ
เด็กชายแมนครับ
Ear หูครับ
เด็กชายนิวน้อยครับ เพื่อนกำลังชี้อะไรอยู่ครับ
แก้มครับ
เด็กชายปั้นครับ
Ear หูครับ
เด็กชายมาร์คครับเพื่อนกำลังชี้อะไรอยู่ครับ
Ear ครับผมแปลว่าหูครับ
เด็กชายนิวใหญ่เพื่อนกำลังชี้อะไรครับ
Nose จมูกครับ
เดี๋ยวอีกรอบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองสลับคู่กันดีกว่าครับลองสลับคู่กัน สามป้าย Here is my song, sing and dance it all day long. From my elbow to my wrist, here we kiss a double twist. เด็กชายโก้เพื่อนกำลังชี้อะไรอยู่ครับ
Mouth แปลว่าปากครับ
นิวครับเพื่อนกำลังชี้อะไรอยู่
Bottom ตูด
เด็กชายแมนครับเพื่อนกำลังชี้อะไรอยู่ครับ
จมูก Nose ครับ
เด็กชายนิวน้อยครับ
Mouth ครับ ปากครับ
เด็กชายมาร์คครับเพื่อนกำลังชี้อะไรอยู่ครับ
เพื่อนชี้ปากผมไม่รู้คำศัพท์มันแปลว่าอะไรครับครู ปาก
ปากก็คือ mouth นะครับ
อ๋อ
เด็กชายข้าวปั้นครับเพื่อนชี้อะไรอยู่ครับ
Eye
แปลว่า
แปลว่าตา
ไม่ชี้แว่นไม่ใช่เหรอไม่ได้แปลว่า
ก็ thank you teacher ขอจบการนำเสนอครับ